เรากำลังนั่งรถกอล์ฟไปทานข้าวนะ เราถึงสวนผึ้งแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สวนผึ้งไฮแลนด์จ้า พี่อรินที่เราจะมาดูอะไรคะ
เราเราเดินทางมาสามชั่วโมงนะคะ
เดินทางมา
ตลอดอ๋อ
สวยนะเนี่ยเนี่ยถ่ายตรงนี้เดี๋ยวมาถ่ายรูป
เดินเนี่ยปลาคาร์ฟเนี่ยนะบอกปลาคาร์ฟ
ว้าว มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย
เดี๋ยวเขาค่อยๆเนี่ยเนี่ยลูกเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่บ่อปลาคาร์ฟ
สวยเชีย
สวยอ่ะ เป็นปลาคาร์ฟญี่ปุ่นนะ แบบเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ตรงนี้มีให้ถ่ายรูปเยอะ
มีไหมมีไหม
อ่ะแต่ตรงนี้จริงๆเป็นอะไร
เป็นสนามเด็กเล่นนะครับแต่กำลังปรับปรุงใหม่อะครับก็เลย
สนามเด็กเล่น อ๋อ ตอนนี้กั้นเหรอคะ ไม่ให้เข้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ว้าวเขาไม่ให้เข้านะป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นโซนอื่น แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกัน
ทุกคนตอนนี้นะคะ
ต้องกินข้าวนะ
ตรงนี้นะคะเป็นถ่ายรูปหมดเลยนะ
ใช่ แต่เดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวก่อน จะได้มีแรงเที่ยว ไปกันเลย
ถึงแล้วครับ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ลมเย็นมากเลย ดูดิ
ทุกคนดูนี่ค่ะ
ฮะ <laughs> ระวังนะคะ เอาเด็กไปปล่อยเกาะ เออ เอาเด็กไปปล่อยเกาะ ง่วงนอน ดูเด็กง่วงนอน หนึ่งขวบสิบเดือน ดูเด็กง่วงนอน ไป เดี๋ยวป้าพาไปดูปลานะ เมื่อกี้นั่งรถมาสามชั่วโมงก็ไม่ยอมนอน พอถึงที่เที่ยวก็เริ่มง่วงแล้วก็งอแงด้วย ฮะ
เข้ามา
โอ้สวยจังเลย ให้ไหมให้อาหารปลาไหม ให้ไหมครับ อ่าให้ น้องรันหยิบ น้องรันหยิบ
โยนเลย
นี่แน่ นี่แน่
ยื่นจะดูปลา
โยนเร็วโยนเร็ว นี่ นี่
ไปดูสัตว์
มันหมดแล้วครับ
เสือ
หนูมาเอาน้ำหนูไปด้วยครับลูก
หนู
น้องอลันให้อาหารปลา
อีกโอเคมามิ
น้องอลันให้อาหารปลาอยู่ค่ะ โยนเร็วโยนเร็ว โยนเร็ว ให้อาหารปลา ให้อาหารปลาครับ นี่แน่
ให้ทีละเม็ด
ให้ทีละเม็ด <laughs> ยี่สิบห้าบาท คุ้มเลย ให้อาหารปลา ให้ตรงไหน ให้ตรงไหน ให้ตรงไหนครับ เอาลูกนั่งก็ได้ครับ ว้าว ว้าว ปลามาเยอะเลย นี่แน่ ให้เลยติตีให้เลย
ตอนนี้กำลังดี
โอ้ให้ทีละเม็ดอ่ะ ซื้อกระปุกละยี่สิบห้าบาทน่าจะคุ้มอ่ะ น่าจะให้ได้นานนะ แต่ว่าที่ไฮแลนด์มีอะไรให้หลายอย่างเลยนะติตี ปลาระวังค่ะ ไปไปดูยีราฟกัน อุ้ยตรงนี้สวยมากเลยป้า ตรงนี้สวยมากเลย
สวยตรงนี้นะ
ลูกบอกว่าลูกล้มเหรอ เจ็บก้นเลยให้คุณลุงอุ้ม ใช่ป่ะ
ไม่รู้ครับติ
ลูกบอกว่าลูกลื่นตรงนั้นค่ะ
ตอนแรกตั้งใจสไลด์
ไปทางเข้าชมยีราฟไปเลยครับน้องลัน
ได้เก็บตั๋วไว้นะเผื่อมันเก็บตั๋ว
ตัวอยู่ในกระเป๋า
แม่ให้อาหารปลาคาร์ฟได้ปะ
ไหนปะครับ
ตรงนู้นไง
อ๋อให้แล้วค่ะปะครับ
ขายไม่อยู่อะฮะ
แต่อยากได้แต่อยากให้อีก
พูดไม่ชัด
น้องอลันให้ด้วย น้องอลันให้อาหารยีราฟครั้งแรกเลย อุ้ยดูลิ้นมันดิลูกอุ้ยดูลิ้นลิ้นลิ้น
กลัวอยู่กลัวอยู่
เฮ้ย อ่ะน้องลันให้ อ่ะน้องลันให้นะ แต่ดีนะมันกินมันกินแครอทแล้วมันไม่มีน้ำลายอ่ะ ยีราฟบางที่พอกินกล้วยแล้วแบบน้ำลายยืดเลยอ่ะพี่ลินจำได้ปะ ยีราฟที่ที่หัวหินนะลูกที่ไปให้อ่ะพอมันกินกล้วยนะ มันจะมียางกล้วยออกมาแล้วแบบน้ำลายยืดเต็มเลย นี่เก่งอ่ะเก่งอ่ะโอ้โหเก่งจังเลยครับ เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหมครับ เก่งจังเลย นี่โอ้ยหลอนหลอนเอาใหม่ลูกเอาใหม่ครับ
หนูไม่อยากให้มันโดนลิ้นมันเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ล้างมือได้ค่ะ มีหกตัวใช่ไหมคะ
ก็ได้อะไรให้งี้
นี่ตรงนี้สองตัว
ยื่นยื่นอย่างนี้ยื่นอย่างนี้
ลิ้นมันดู
นู่นมาแล้ว เราว่าสองถาดเราไม่พอแน่เลยอ่ะเดี๋ยวเราซื้อเพิ่ม
อะไรอะตัวอะไรอะ
กี่ตัวแล้วคะ ตรงเนี้ยสี่ตัว อันนี้ตัวที่ห้า เขาบอกว่ามีหกตัวอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง น้องรันชอบตัวไหนลูก น้องรันครับชอบตัวไหนครับ ป๊าป๊าให้น้องรันหน่อยครับ
ไม่เอาเขาจะดูอย่างเดียว
อ่ะน้องลานเนี่ยเอามา มาให้ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ตัวนี้หิว
อ่าไม่ไม่เขาใช้ตัวนี้
ให้ตัวไหนมาเร็ว ให้ตัวนี้อ่ะน้องรันถือ
ระวังมันแย่งจากปากอลินระวัง
น้องรันถือ ไม่ให้
หัวเราะแล้วหัวเราะแล้วนี่คุณพ่อตัวนี้เลยสายมานะ
ป๊าก็ไม่เคยให้
นี่นี่อลันอลันมาดูครับอลันมาดูเร็ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บเดียวให้เห็นน้องภู
ไม่ให้
เนี่ยมันเรียบร้อยจะตายยังไม่เห็น
เอาให้ให้น้องภูร่วมไปด้วยน้องภูอ่ะน้องภู
เรียบร้อยไหม ตัวนี้กินดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันกินเยอะแล้วอะ
เนี่ยมันไม่แลบลิ้นเลยเนี่ยอลินดูดิตัวเนี้ย
อ่ะน้องลินให้น้องลินให้
อลินอลินดูตัวนี้นะมันไม่แลบลิ้นเลยอ่ะ
โดนโดนมือใช่ไหม
น่ารักมากเลยน้องภูชอบดิลูก น้องภูชอบอ่ะน้องภูอ่ะยื่นหน้าใกล้ๆอ่ะ
น้องรันให้น้องรันให้
ใกล้ๆใกล้ๆลองลูกตก
ให้ให้เออน้องรันเก่งโดนมือน้องรันด้วย
ไม่เอา เอาหยิบอันเดียวเนี่ยอ่ะยื่นหน้าลูกไปใกล้ลองลูกตกนะ
เออให้เขาให้เขา
น้องภู
โอ้ยโอ้ย
แม่ตัวเนี้ยน่ารักมากเลย
ให้เป็นแล้วมา
น่ารัก
ไม่บังเอาขึ้นแล้วนะเออคุณรู้เขาบอกยิ้มเขาชอบ
ให้เป็นละเนี่ยให้เป็นละป้า
อลินอลินอลินลองให้ตัวข้างหลังสิมันไม่แลบลิ้นด้วยจริงๆที่เมื่อกี้ป๊าป๊าให้มันไม่แลบลิ้นเลยเนี่ยดูนะดูนะ
เขาชอบ
ให้จากปากนี่ได้เลย มันไม่แลบลิ้นเลย
โอ้น้องรันจะเอาทั้งถาดเลยเหรอลูกเหรอครับให้ตัวไหนน้องรันให้ตัวไหนครับ ให้ตัวไหน ใส่ปากใส่ปาก ใส่ปากเร็วใส่ปากเร็วให้ตัวไหนไม่ให้ไม่ให้
แม่ตัวนี้น่ารักมากเลยมันไม่แลบลิ้นด้วย
อลินลองให้สิอลินให้หมามา
หรอ น้องลินกลัวลิ้นมันเหรอลูก
แล้วมันไม่แย่งด้วยนะ
อ่ะให้
นิสัยดีคือป้กติบางทียีราฟบางที่มันหิวจนแบบ
โอ ค่ะ
พุ่งเข้ามาแย่งอ่ะอย่างที่สวนสัตว์เชียงใหม่หรือที่กาญจนบุรีอ่ะ
อ๋อแมลงวัน
ไอ้นั่นหิวซะโห
เฮ้ยตัวเนี้ยแบบกินเรียบร้อยมากเลยอ่ะตัวเนี้ย กินเรียบร้อยมากมารยาทดีอลันให้อลันให้ เออให้เลยให้ดีๆให้ดีๆ โอ้ยหล่อนเอาใหม่ลูกเอาใหม่น้องรันเก็บ
อะไรให้สูงสูงสิลูกให้สูงสูงให้
ให้ใหม่ให้ใหม่น้องรันให้ใหม่
ให้ยีราฟกินลูก
เออ
เอง
โอ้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  <laughs> เก่ง
กินเรียบร้อยมากนะ
เก่งครับเก่งเย่ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่
ลิ้นมันก็ไม่ค่อย
เอาทั้งถาดเลยอ่ะ เอาอันไหนเอาอันไหนน้องรันเอาอันไหนครับ
เพราะมันเลียหัว
เฮ้ยยีราฟมันอยู่ข้างหลังหัวน้อง
มันเลียหัว
<laughs> เลี้ยวหัวน้องด้วย
อ่ะใช่หาให้
เลี้ยวหัวน้องเลย
ตัวนี้หนูชอบมากเลย
ฮะ
เนื้องอกเหรอ
แม่
แม่ อ่ะหนูให้หนูให้หนูให้แล้วพี่ลินเขาขอค่ะ ค่ะเขาขอนะ กินเรียบร้อยเนาะเนาะ
ให้ตัวไหน
น้องรันให้ไหมครับอ่ะน้องรันให้น้องรันให้เออกลัวลิ้นกลัวลิ้น <laughs> กลัวลิ้นตัวนี้ใช่ปะ
เฮ้ยลิ้นมันยาวมาก
เขาให้เข้าไปใกล้ๆสิ เออตัวนั้นถ้าถ้าไม่อยากนั่นก็ให้ใกล้
เออให้ตัวนี้ก็ได้ลูก หมดยัง เราซื้อมาสี่ถาดค่ะหนึ่งร้อย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โบเบโบเบ
อันนี้
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหมเดี๋ยวไปล้างมือ
หมดแล้วลูกพอแล้ว
กินใหญ่เลยหงกินใหญ่เลย หงกินใหญ่เลยครับ
หนูเก็บไปให้ปลาคาร์ฟดีกว่า
มีมีอีกอันนึงปลาคาร์ฟให้เยอะแล้วให้หงไปเถอะ
ไม่เอาจะให้ปลา
อ่ะงั้นหันมายิ้มหวานให้แม่ก่อน รักปลาคาร์ฟมากกว่าหงเหรอ หืม <laughs> โอเค
ปลาคาร์ฟมากินดีกว่า
เหรอคะออกกินแบบปุ๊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 บชอบน้ำกระเด็นเหรอคะเหรอคะ ติติจะไปปลาคาร์ฟไหม หรือติติจะให้หง เจ้ชวนเจ้ชวน
ไม่ลงมาแล้ว
ตรงนี้เป็นสวนญี่ปุ่นนะคะที่ไฮแลนด์ นี่ สวยมากเลย มีเพลงญี่ปุ่นเปิดให้ฟังด้วยค่ะ
นี่สวนหิน
สวนหิน ตัวนี้ทำอะไรอ่ะ ฟักไข่ปะ <laughs> อ่าโหโหโห <laughs> มาบอกกว่าจะได้กินเอาเอาใหม่ลูก อืม
มันยังเสียวฟันยีราฟอยู่อะ
<laughs> เอาให้อันเดียวแล้วไปเลยเหรอ
เข้าด้วย
เสียใจด้วยนะเจ้าหมา พี่อลินไปแล้ว พี่อลินไปแล้ว พี่อลินให้อีกไหม
ไม่ต้องเสียใจ
แม่เอาแครอทแม่
อืม ตามเลยตามเลย
หนูจะเข้าตัวอื่นยังไงอะ
มีหลายตัวนะ ตัวไหนน่ารัก ตัวไหนน่ารัก เฮ้ย ตัวนี้น่ารักอะ นะ กระต่าย กระต่ายมากินแล้ว มากินแครอทของน้องลานพี่ลินแล้ว
นี่ตรงนั้นก็มี
โอ้โหโหโห
มีไหมมีไหม
ก้มดูมีไหม หาเจอไหม
คนนุ่มมากอะ
รอพี่ลินไปจับมาแล้วเหรอคะ สีอะไรคะลูก
อะสีเทาตรงนั้นอะ
สีเทา มีไหม น้องรันดูจิ โอ้โห น้องรันให้ น้องรันให้ โอ้โห น้องรันให้
อลินไปให้ตัวนู้นสิ
มีไหม เจอไหมลูก
นู่นออกมาแล้ว
เจอกระต่ายไหม
มีเหรอ มีเหรอ
<laughs> มีไหม เอาแครอทไปวาง ไหน แม่หากระต่าย ไม่มีเลย
ไม่เห็นจะมี
ไม่มีกระต่ายเลย เอาแครอทไปวาง
ไปเอาตัวให้ตัวนั้นสิไปเอาให้ตัวนั้นไป
<laughs> ตลก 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 เด็กตลก เด็กตลก โอ้โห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 ดูเขาหยิบดิ หนึ่งขวบสิบเดือนนะครับโอ้โหดูเขาหยิบ
ถ้าหนูจะไปให้ที่ไหน
แต่แม้ว่าให้ยีราฟสนุกสุดเลยอะ เฮ้ยหยิบหมดเลยอะเจ๊น้องหยิบหมดเลย
เจ้
ให้แบบว่า
แต่หนูคิดว่าให้ปลาคาร์ฟสนุกสุดเออ
ให้เจ้ให้เจ้
เหรอคะ ให้อ่ะน้องรันให้ ให้น้องรันให้โอ้ยน้องรันให้กระต่ายละ อ่ะอ่ะ เจดิ้งถามมายีให้แม่หน่อย ร้อนนะลูก เฮ้ ไหนไหนกระต่ายกินอะไร
ถือในมือก็ได้แล้วให้ทีละอัน
จับได้นะทีนี้ นี่นี่
แบ่งให้น้องมั่งไม่ใช่หนูถือคนเดียว
โอ้พี่ลินให้อ่าน แกะแพะ ด้วยอุ้ยหล่อนน่ะ ให้ตัวไหนดีเลือกไม่ถูกให้ตัวไหนดีให้ตัวไหนดี ให้ตัวไหนดี อ่าติตีขำ ติตีขำอะไรอ่ะ ติตีขำอะไรอ๋อขำโดนแกะโดนตัดขน
แกะมันไม่ยอมไงมันดื้อดูดูขา
มันดื้อมันติตีเลยเนี่ย
ดูขามันทำเนี่ยมันไม่นิ่งนะ
เวลาติตีตัดผมมันฮะใช่ปะ ใช่ไหมใช่ไหม
มันดูมันขาเขี่ยตลอดเลย
อ่าพี่เขา
แสดงว่าไม่ค่อยโดนตัดด้วยมัน
<laughs> ติตีขำเลยเหรอ
ดื้อจังเลย
เออตลกตลกตลก
เอ๊ะ
มาดูเขาตัดขนแกะไง
อืม
ตอนนั้นที่เราเก็บขนแกะ
ใช่ใช่ อันนั้นอีกที่หนึ่ง
พี่บอสดูนี่
ว้าว ป๊าป๊าดูติตีจับดีๆนะ ดูน้องดิดูน้องดิ อืม แกะดื้อเหมือนติตีตอนตัดผมเลยวันนั้นก็เลยแหว่งเลยใช่ไหม ป้าระวัง ง่วงนอนละไปดีกว่า
บันไดอะค่ะ อันนั้นจะเป็นที่โซนที่ลูกค้านั่งแล้วก็จะมีโซนด้านข้างบนเนี้ยค่ะจะมีโต๊ะด้วย
อ๋อพี่เขาบอกว่ามีเขาดาวด้วยนะที่นี
เสื่อปูให้เหรอครับหรือว่า หรือว่านั่งบนห่ญ้ากันเลย
นั่งบนยาง
<laughs>
ก็มี
<laughs> เอาเสือมาเองนะ
ได้ค่ะได้
<laughs>
ก็สามสิบสามเอ็ด
สามสิบสามเอ็ดธันวามีอีกนะพี่เขาชวนมาเที่ยวอีกหรือเราจะไปหัวหินดีนะ น้องอลินคะสนุกไหมคะลูก วันนี้เรามาสวนผึ้งไฮแลนด์เราก็ให้อาหารสัตว์ไปเยอะมากมายเลยมียีราฟม้า หงส์ปลาคาร์ฟกระต่ายด้วยน้องอลินชอบให้อะไรที่สุดคะ
ปลาคาร์ฟค่ะ
ลูกจ๋า ชอบปลาคาร์ฟที่สุดเลยเพราะว่าอะไร ขอเหตุผลด้วยค่ะ
มันหนูชอบน้ำกระเด็น
อ๋อชอบน้ำกระเด็นใส่หน้า <laughs> โอเคสนุกมากเลยเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย